สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้นะครับนะมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ วันนี้เป็น Toyota Hiace ครับนะเป็นรถปี 2000 ครับคันนี้ รายละเอียดเครื่องยนต์เป็นตัวดีเซล 5L นะครับ 3,000 cc ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับนี่เดิมๆครับนะมากับรถครับ มีเบาะหลังให้นะครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับใช้ได้นะครับ เครื่องดีนะไม่ดันครับเกียร์ไม่หลุดนะครับนะเฟืองท้ายก็ยังดีอยู่นะครับ เจ้าของบอกรถไม่มีผุนะครับนะภายนอกนี่ประมาณ 90% นะครับ เอกสาร การประมูลครบครับนะมี เอกสารการโอนก็มี ให้ครบ โอนได้ปกติครับนะ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทครับสนใจก็สามารถ ดูรถได้ครับคันนี้รถอยู่ปทุมธานีนะครับนะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ